ทำเอาหลายคนงงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตมโหฬารสำหรับคู่รักของวงการบันเทิงอย่างณเดชน์คูกิมิยะกับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาสเปอร์เบิลที่ภายหลังพระเอกดังนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ในงานบอลช่องสามว่ามีการเลื่อนงานแต่งกับนางเอกสาวออกไปอย่างไม่มีกำหนดงานนี้ทำเอาแฟนๆพากันตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่หรือเปล่าแถมเมื่อวันเกิดฝ่ายหญิงที่ผ่านมาหนุ่มณเดชน์ก็ไม่ได้ไปร่วมงานยิ่งทำให้ถูกจับตาความสัมพันธ์เข้าไปอีกทำเอาแฟนคลับใจหายอยู่ไม่น้อยนะครับเมื่อทางณเดชน์คูกิมิยะให้สัมภาษณ์ในงานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีช่องสามว่างานแต่งกับนางเอกสาวญาญ่าเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดซึ่งหลายคนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นหรือไม่
ช่วยทีมเต็มที่จ่ายมาเจ็บเจ็บโยนลูกนี้มงได้ไม่ได้มงโอ้
เป็นกำลังใจให้พี่แบร์ด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาทำหลายอย่างมากมีทั้ง
ผมก็เป็นสุดตัวนะครับเมื่อสักครู่อเล็ก
แม้จะมีคลิปให้กำลังใจออกมาแต่ทางบรรดาแฟนคลับก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีแหละครับจนทางนางเอกสาวหน้าสวยอย่างญาญ่าต้องออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยสีหน้าตาที่ยิ้มแย้มว่าอยากจะ support พี่แบร์ค่ะไม่ได้รีบอะไรกันขนาดนั้นไม่ได้ตกใจอะไรกันขนาดนั้นไม่มีความกดดันเรื่องงานแต่งเลยค่ะตอนนี้ยังชิลอยู่แต่ว่าพี่แบร์เขาทำงานเยอะมากซึ่งเขาไม่สามารถโฟกัสอย่างอื่นได้แน่นอนเพราะว่ากลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ต้องเป็นคนอื่นอีกแล้วก็เลยไม่อยากกดดันค่ะยืนยันว่าไม่ได้รีบร้อนเรื่องงานแต่งเพราะฉะนั้นหากงานแต่งจะเกิดขึ้นในปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้าตนก็ไม่ติดอะไรและยังบอกอีกว่าถ้าได้เลิกงานแต่งเมื่อไหร่จะรีบมาบอกแฟนๆก่อนใครแน่นอน และจากคำพูดที่ว่าเลื่อนงานแต่งไปแบบไม่มีกำหนดจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับล่าสุดหนุ่มณเดชน์ก็มาให้สัมภาษณ์กับทางข่าวสดนะครับโดยบอกว่าไม่คิดว่าการที่บอกว่าเลื่อนงานแต่งไม่มีกำหนดมันจะเป็นเรื่องของ negative ซึ่งต้องขอโทษจริงๆตนได้มีโอกาสคุยกับทางสาวญาญ่าแล้วและได้ขอโทษญาญ่าไปแล้วว่าเราไม่ได้ต้องการจะให้มาเป็นข่าวแบบนี้เลยแต่การที่เราบอกว่าเลื่อนไม่มีกำหนดเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปดูฤกษ์อะไรกันเลยซึ่งจริงๆก็ plan ไว้แล้วแหละว่าปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงแค่ว่าตอนนี้เราทำงานและยังไม่มีเวลาที่จะไปดูเพราะว่าถ้าเรา plan จริงๆเราก็อยากจะทำด้วยตัวเราเองมากกว่าที่จะไปจ้างคนอื่นแล้วปล่อยให้เขาทำทุกอย่างแทนเราเพราะอยากรู้สึกว่าเราทุ่มเทให้กับตรงนั้นจริงๆจากข่าวที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการพาดหัวข่าวหรืออะไรก็ไม่โทษใครเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ตัวเราที่ไม่พูดให้มันชัดเจนขณะที่ญาญ่าก็คุยกันซึ่งน้องก็บอกว่าสิ่งที่เราพูดออกไปมันมีความหมายที่คิดได้สองแบบส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นคนใกล้ตัวเขาไม่คิดอะไรนะครับแต่คนที่รู้จักหลายคนก็สงสัยว่า ทำไมพูดไปแบบนั้นทะเลาะกันหรือเปล่าเลิกกันหรือเปล่าซึ่งเราก็เข้าใจว่าคนอาจจะโยงไปในแง่นั้นได้ด้วยความที่วันเกิดของญาญ่าเราก็ไม่ได้ไปร่วมงาน อย่างไรก็ตามนะครับพี่แบร์ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าการแต่งงานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งถ้าได้เวลาเมื่อไหร่ก็จะมาบอกทุกคนแน่นอนพร้อมทั้งยืนยันว่าเรายังรักกันดีปกติเพียงแต่ช่วงนี้งานเยอะแต่เราโชคดีที่ญาญ่าเข้าใจและ support แบบเต็มร้อยไม่ได้งองแงอะไร เอาเป็นว่าหลังจากใจแฟบไปพอสมควรได้ฟังพี่แบร์พูดแบบนี้หลายคนก็กลับมาใจฟูกันได้แล้วนะครับและก็ต้องรอกันต่อไปจะสาวอีกกี่ปีก็ต้องรอญาญ่าเขายังยืนยันขนาดนั้นติ่งอย่างเราก็ให้กำลังใจและก็ support ทั้งคู่กันต่อไปนะครับ